โอ้ยมาข้างหลัง
เอ้าไม่ตายไม่ตาย
reload นะ
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ย ไม่ไม่ตาย เฮ้ย
อันนี้เราวิ่งหนีกันตอนแรกเลย อ่ะใส่ก่อนไหม
สองแล้วเว้ย เล็กหนึ่ง
อ้าวเอ้ยประตูนี้
มีทางเข้ามาเมื่อกี้เมื่อกี้
ที่เรามาเหรอไม่ใช่
บ้านเรามาห้องชั้นสอง
เราออกมาแบบเอ้ยชั้นสองนี่หว่า
เออ
นี่ไง
เออ
ใช่ปะวะ
ใช่ดิ
ไม่เก็บของก่อนนะ เฮ้ยได้อยู่ ไป ลีออน welcome ครับ
โอ้โหมาอีกแล้วเสียงนี้
อืมอืมอืม
วันนี้เป็นวันทำงานวันแรกของลีออนครับ
อืม
แม่งโคตรนรกแตกเลยสัส
เฮ้ยให้สำคัญสำคัญ อันเนี้ยมันคือวันต้อนรับลีออนใช่ไหมไอ้พวกตำรวจพวกเนี้ยมันก็เลยมอบหมายภารกิจแรกให้โดยการให้ลีออนเปิดล็อกโต๊ะนี้ให้ได้เพื่อจะเอาของรหัสปลดล็อกก็คือ ตัวอักษรแรกของชื่อของตำรวจแต่ละคนในสอนอนี้นี่ไงเนี่ยเห็นป่ะล็อกซ้ายล็อกขวา ไม่ใช่ อี ดี เอ็ม
ไม่ใช่
ลองเดินดูก่อนดิ
เดิน
เออ
สำรวจสำรวจ
ดูก่อน
เออเออการสำรวจสำรวจการสำรวจกัน
ขอบคุณอ่ะ เนี่ยตามโต๊ะหรือเปล่าเห็นป่ะถ้านับตามโต๊ะเนี่ยระวังนั่นนะ
เออ เนี่ยถามมันดีมันชื่ออะไรเนี่ย
นี่ไงนี่ ไง
What your name อ๋อนี่ไงชื่อโต๊ะ
ใช่ไหมเอ็ม
อ่ามาวิน
ริต้าเออ
เนี่ยเนี่ยมันตื่นแล้วถามมันดิชื่ออะไร
ผมว่าคุณต้องยิงอ่ะต้องฆ่าตัวเนี้ยยิงหัว
นิ่ง
อืมหมวกหล่นแล้ว
นิ่งนิ่งลูก นิ่งนิ่งลูก
โอ้โห
โอเค
เหี้ยกลัวเมาส์พังเลยสัส
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ อ๋อยี่นี่ป้ายชื่อหาย
ชื่ออะไรนะริต้าอ่าแล้วตัวเนี้ย
มาวินริต้าแล้วก็เอ้ยบาโร่มันยังไม่ตาย
ว่าต้องไปดูป้ายชื่อ
เมื่อกี้ยังมีป้ายชื่อตกข้างล่าง
ไม่ดูป้ายชื่อ
ต้องย้ำย้ำ
โอ้ย
ย้ำ
โอ้ยมาข้างหลัง
เฮ้ยอยู่ไหนแล้ววะวิ่ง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 ออกไปก่อนออกไปก่อนเติมกระสุนก่อน
เอาไปไหนแล้ววะ
ต้องต้องฆ่าในเนี้ย ยิงยิงยิงเมื่อกี้ยังไม่ตายทั้งสองตัวเลย
อย่างมันมันอย่างมัน
อืม
อย่างมัน
เวลาคุณคลิกคุณไม่ต้องหนีไอ้เหี้ยมันสั่นไอ้สัส
ไม่ต้องไม่ต้องกระตุกก็ได้
ปืนมันแรงปืนมันดีดปืนมันดีดปืนมันดีด
เย้
โอ้ยเหี้ย
ปืนมัน
โอ้ย
อ่าถ้า
ดีด
หัวแตกเลยอ่ะ
งี้จบถ้างี้จบ
ปืนมันดีดไอ้สัตว์
มันมีตัวหนึ่งตามมาอยู่
ไอ้สัตว์ปืนมันดีด
อ่ะนี่ไง
อ่านั่นน่ะไอ้เหี้ย
มามามาเจ๋งๆเลยมามึงมาเจ๋งๆเลยมึงมาเจ๋งๆเลยไอ้สัตว์
ถ้าอยู่เฉยๆมันจะนิ่งกว่า
มึงมาเจ๋งๆ
น่าจะจบแล้วนะ
นี่ไงป้ายชื่อตกอยู่เนี้ย แถวๆพื้นเนี่ย
มันมีเสียงอยู่เลยอ่ะ
แต่ว่ายังไม่ตาย
นี่ไงนี่ไงป้ายชื่อ
มันมีเสียงอยู่เลยอ๋อโอ้ยจอร์จ
G
จอร์ดอ่ะ
เอ็มอาร์จี
M R G
อ่า
ว่า
เดวิด เอเลีย ส
D E อ่าแล้วก็ไม่มีเอาไม่มีก็ไถดิ
เออ
เออฉลาดปะ
D E F
D ไถไถ
ไม่เก่งจังอ้าวเย็นออก
ไถสัตว์
เอ็น
อ้าวเฮียไม่หลุด
เหลือตัวเดียวแหละ
นี่ไง
เน็ต
เฮ้ยทำให้ reload กระสุนเร็วขึ้น
แค่นั้น
ออกแล้วนะเฮ้ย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 
อืมอืมข้างนอกข้างนอก
ในห้องเคลียร์ไปแล้วไง
ไม่รู้ข้างนอกไหนข้างนอกเลยข้างนอกเฮ้ย
อยู่ข้างนอกนี่แหละ นั่นไงนั่นไงระวัง
มาจากไหนวะ
ไม่ใช่ข้างในข้างนอกเนี่ย
เฮ้ยยิงยิงไอ้สัตว์
เต็มกระสุนเต็มกระสุน
เมื่อกี้ก็ไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใครเมื่อกี้ร้องดังกับฉันอีก
ฆ่าฆ่าให้ตาย
นี่ไงแม่นมาก
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
นี่ไงฉันบอกเลยเอ็นเอ็นไอ้สัตว์บอกว่าเจอของจริงนะไอ้หนู
อืมอืม อืม ไอห้อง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 ตุ่มเนี่ยห้องปุ่ม
มันมันจบกันอ่ะ อ่า
เนี่ย
ไหนวะเนี่ย
เข้าไปนี่ไงเข้าไป
อ๋อ
นี่ไง ใส่ตุ่มไป
อ่าใส่ปุ่ม
อ่ะทีนี้ต้องเลือกว่าจะใส่สองหรือใส่สามก่อน
อ่าจะใส่สองหรือสาม
สองดีกว่าครับสองมันเกิด
เดินดูก่อนไหมเดินดูของก่อนไหม
คือคุณเดินดูก่อนไหมว่าของมันมีอะไรบ้าง
แล้วจะถามทำถ้วยอะไรแล้วก็บอกให้เดินส
โอ้ยิ เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ครับบอกนั่นไงข้างหลัง
เปิดไปลุยแม่งเลยเราจะใส่สองสาม
มีด
นี่
มีดอีกแล้วมีดแม่ง
นี่อะไรอ่ะ
ฟิล์มแล้วก็ปืน
กูว่าฟิล์มต้องเอาละดุมดาดาเลยดุมดากูว่าต้องเอาฟิล์มฟิล์มเนาะ
เป๋า
กระเป๋าอ่ะเป็นบาร์เบ้ากระเป๋าโว้ยมาแล้วไอ้เหี้ย
เอาสองสามดีวะ
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เอาสองสามดีอะ
นี่กระเป๋าดีกว่า
เปล่าดีกว่า
ยังไงก็ต้องฆ่าเปล่ามันเข้ามาในนี้แล้วถ้าเราจะ
เออยิงยิงแม่ง
ผมล่อ
ทำอะไร
จบไปใกล้ตายแล้วอ้าวสัตว์แม่งซ่อนแอบ
มาได้นี่ล่อได้ แต่ต้องแต่เดี๋ยวผมใส่อยู่แล้วมันจะมาป่ะ
เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้จบไป
มานี่มานี่เข้าเข้าดังเข้าดังไอ้สัสเข้าปากดิเข้าปากยางยาง
ถอยหน่อยไหม
เอ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
บอกแล้ว บอกแล้วถอยหน่อยไหมมันใกล้เกินไป
ไม่คิดว่าแม่งจะพุ่งมามาได้ด้วย
Asshole.
แอสไอ้เหี้ยตูดหมึกไอ้เหี้ย
แอสโฮเห็นไหมไอ้เหี้ยไอ้ตูดรู
ไก่พังก็ได้มีดอะ
ไม่คิดว่าแม่งจะพุ่งได้มา
ตัวนึงข้างหลัง
นั่นไง ยังไม่ตายมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
โอ้โหยังไม่ตายอีกหลายแมตช์หลายแมตช์แล้วนะโอ้โหเปลืองกระสุนชิบหายเมื่อกี้เอาสองมาสามมันลืมไปเนี่ยเมื่อกี้อะไรสองแล้วใช่ไหมยังไงต้องสองก่อนอืม
ยิงยิงยิง ไม่แต่เดี๋ยวเฮียต้องไปกดต้องดูก่อนว่าเฮียจะเลือกอะไรเฮ้ยเฮียยังไม่ตายก่อนไอ้สัตว์เยอะจังวะ
มันมาอย่างนี้ โอ้ยเหี้ย
ยิงแม่งให้ตายไปจบจบไปเฮียกระสุนเยอะแล้ว
เอ้ย
เนี่ยเมื่อกี้เดี๋ยวหนึ่งศูนย์สองกดได้หนึ่งศูนย์หก
เดี๋ยวก่อนนะฟิล์มอยู่ไหนวะ โอ้โห
หนึ่งศูนย์สองกับหนึ่งศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกก็ได้นี่
หนึ่งศูนย์หกหนึ่งศูนย์หก Enter อ่าหนึ่งศูนย์สองด้วย
ที่ขวาใครเหยียบบังคกวะเมื่อกี้
ไข่ขี้เนี่ย
อ่า
เนี่ยถ้าจะกดศูนย์สามใช่ไหมก็กดไปเลยก็ได้ปะวะเฮีย
เออ
ไอสัตว์
ไอ้เจ๊แม่งโง่
ฟิล์มรัฐภูมิ
ยังอีก
ยัง
ยัง
ไม่จบอีก
ยังยังกลับมาอีก
มาส่งให้อย่างเงี้ย
ไปไหนต่อวะ เก็บของในห้อง save ก่อนไป
คีโฟน
เฮ้ย
มาอีกแล้วเสียงอะไร
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรเสียงอะไร
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
เสียงอะไร
เฮ้ยนี่ห้อง save เป็นไอ้นี่เว้ยเป็นสวรรค์ อ่าฟิล์มไงล้างฟิล์ม
อ๋อนี่ห้องฟิล์มนี่คือห้องฟิล์ม
โอ้ยแน่นจุง
อ๋อนี่มันนี่คือฟิล์ม
นี่ไงล้างฟิล์ม
เพื่อ
อ่า
อ๋อ
เอ้ยแล้วไอ้เฮียนี่อยู่ไอ้เฮียนี่อยู่ห้องไหนเนี่ย
อ๋อเราต้องเอานี่
รู้สึกว่าจะอยู่ชั้นสองนะ
ก็ขึ้น main hall ขึ้นโถงแล้วก็เลี้ยวขวา
อ๋อชั้นสอง
อะไร
เฮ้ยยังอะไร
ไอ้นึกว่าซอมบี้ไอ้เหี้ยเอ้ยกู
โอ้โห
เป็นหนักนะไอ้สัตว์
เลียราดมากเลยอะ
เออ
เออ art room เฮ้ยนี่ไง
เราต้อง เราต้อง
art room
อะไร
อะไร
เงา
โอ้โห
เงา เงา
art room เนี่ย
ทำไม
เนี่ยบัดว่ามันต้องมีเนอเห็นไหม
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยใช่ใช่ตัวนี้มันไม่ใช่ตัวนี้
เอ่อ
แค่จังคุณเกียร์
อี นี่ไงไปเอา
นั่นไง อ่า อะไรวะ grenade grenade launcher
ไปเอาปืนที่ห้องนั้น อ่ะ เออ grenade launcher อ่ะ อืม
ชัวร์ป่ะเนี่ย
tap ดิ tap ดิ
ถูกป่ะ
เฮ้ยนี่นี่ไอ้ลุงไอ้ลุงไอ้ลุงเนี่ย
เออนี่ไงเอาทิ้งก่อนดิ
ทิ้งกุญแจก่อนไหนมีที่เก็บของนะ
เฮ้ยเก็บแขนไอ้เยอะแยะวันนี้คนนั้น
เออ tap tap
แท็บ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  แท็บแท็บไอ้สัตว์อะไรวะเนี่ย
ต้องผสมกับ ใส่ใส่ใส่ หึ ได้คาถา
เฮ้ย
scepter
คาถาเซเลอร์มูนนี่หว่า
เยเดอร์
บ้า นี่เรา
อันนี้เข้ามา
นี่เราจะไปไหนลืมแล้ววะ
ใช่ก็เดินตรงไปเนี่ย
ไม่เมื่อกี้เหมือนเราเก็บของเราไปค้างเราค้างที่ห้องไอ้เรา
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย โอ้โห
ยังยัง
ฮอ
หอหอตก
ฮอตก
อ๋อ
นี่ไงที่มันบอกว่าให้ลงมาหาลีออนอ่ะ
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
คือแล้ว
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
แค่บอแค่บอ แค่บอ
นี่ยัง
อืม
เฮ้ย
น่า
นั่นน่ะดิ
เฮีย มารักอะไรกันที่นี่
แน่จังหวะไหม
ต้องจับไปสิ
Don't worry about me.
สอบก็ได้กันสว
Keep yourself to safety.
เนี่ยมันเหี้ยขนตลกอ่ะ ปรับร้อยเออ
We're gonna make it.
นิ่งเหลือเกิน
เอาพระเอก
นิ่งเหลือเกิน
เนี่ย
เอาคนก็เข้าไปดิ
เอาหยิบไม้กันเลยเฮ้ย
ไม่ คุยกับใคร
ฮะ
มันคุยกับใคร
มันคุยกับ
คุยกับมาวินไง
มันคุยทำไม
ที่ตัดโซ่
Cutting two
เย่
ตัดแม่ง
แหมวางอยู่ข้างๆกันเลยมันรู้เลยอ่ะ แหมมีคนมัดโซ่แต่มีคนเอาที่ตัดโซ่มาไว้ข้างๆไหนไหนไหน
เผื่อไง
ห้องเนี้ย
อ๋อก็วน
Hello, it's me.
เฮ้ย ของผมตกใจของผมตกใจเยอะของผมอีก
ตกใจเหมือนกัน
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหจะจ่อยิงไม่โดน
มันปล่อยมัน
โอ้ยแล้วไปยิงมันทำไมวะ
ไม่ตกใจยิงก่อน เหี้ยยิงก่อนได้เปรียบ
น่ะน่ะน่ะ
อะไรวะเฮ้ย
พาแม่งเลย
นี่มันมาจาก
เฮ้ยมาแล้วนี่
สองตัวสองตัว
โอ้โห
โอ้โหโคตรแม่นเยโด
เดินไปยิงไปเห็นไหมล่ะเคยเคยดูในหนังไหมล่ะเคยอ้าวโหลดเองโหลดถอย
ลำเท่
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะด้านขวา
มันมันลุกมันลุก
ตัว
อุ้ยมันเยอะอะไม่อยาก
ไม่เป็นไรกระสุนเพียบเลย
อ๋อนี่ถือว่าเยอะใช่ไหมครับ ยิงก่อนจะได้ เดี๋ยวพุ่งมันพุ่งได้
มาแล้วมาแล้วเออยิงสกัดยิงสกัดโอ้เยโดโอ้โหยังแม่น
เข้าคาง
ไปเหี้ย
สำรวจกันไหมสำรวจกันไหม โอ้โห
เฮ้ยโอ้ยเฮีย
สวัสดี
โอ้โห วิ่งเหอะ
ไม่ได้มันต้องผมยังไม่ได้สำรวจอยู่เลยผมยังไม่ได้สำรวจเลยไง
ฆ่าไม่โอ้โหโคตรแม่นนะเฮีย
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหยิงตัวหน้าตัวหลังเฮีย
รู้อีก
อันนี้ตั้งใจใช่ไหมเมื่อกี้
รอให้เป้ามันหุบดิรอเป้ามันหุบ
อ๋อไม่เป้าหุบเหรอเป้าหุบคืออะไร
เมื่อกี้เป้ามันขยายใช่ไหม
เป้าหุบคืออะไร
เป้าหุบแล้วมันจะยิงเข้าตรงกลางเป้าพอดี
นี่เราเคยเข้ามายัง
นี่ไง
แม่มันเซ็ตมาโอ้นี่ไง อ้าวเฮียเต็มอีก
ชอบเต็ม
อีสัตว์
รอ handle
อ่า
ผมเอาไม้ทิ้งผมผมตัดสินใจผมเอาไม้ทิ้ง
ทิ้งเหรอเอาทิ้งแม่งเลยไอ้เหี้ย
ทิ้งแม่ง
เฮ้ยข้างหน้ามีให้แปะปะ
ไม่แปลขี้เกียจ
โอเค
ให้เข้ามากระสุนเหลือเยอะ
ไอ้
อยากจะกระสุนยัดหัวแม่งเลย
ดิบ โอ้โห
อีสัตว์ทุกเชี่ยนี่แม่ง
ไอ้ชิบหาย
กล้าจังอะคุณ
ซอมบี้เหรอ
มึงอะ ฟิวไม่มีของ
โอ้
ไม้ก็ทิ้งแล้วไอ้เฮียกูทิ้งเฮียอะไรเนี่ย
ทิ้งมีดไหม
เออเอ้ยเอ้ยเออมันอีกครั้งเดียวเอง
ใช้ได้ครั้งเดียวนะ เนี่ยมันมีห้องหนึ่งที่ยังไม่สำรวจนะ
บอกเลยว่ามันมืด
ถามจริง
เฮ้ย
จริงๆเนี่ย
เป็นเล่นนะ
ใส่ฟิวไปก่อนนะ
อันนี้ใส่ไป
ทำไมจังหวะคุณซิทคอมขนาดนั้นนะ
เออ แม่
คุณต้องเล่นขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใส่ทำไม
อืม
อ๋อนี่เปิดไม่เอาเดี๋ยวเออแปลว่าอย่างนี้เราต้องไป
ไม่เปิดเฉย
พูดถึงมืดจริงนะเนี่ย
ๆมืด
เนี่ยห้องนี้ยังไม่ได้ไปเหรอ
ยังเนี่ย
แล้วมันมาจากไหนวะแล้วทำไมเราพลาดไปได้ไง
เพราะว่าตอนแรกมันล็อกไงแล้วผีมันวิ่งออกมาประตูเปิดค้างไว้อ๋อนี่ไม้
โอ้โห
โอ้มีไม้กระดานไอ้เหี้ย
ให้เข้ามาทำไม
อืมโทษครับ
ให้เข้ามาทำไม เอามาเมาไม้นะ
เฮ้ยนี่
เออ
อ๋
โอ้โห
โอ้โ
อ
โอ้โห
ห
โอ้ยขอบพระคุณมาก
ผมมันไม่ได้แบบมาวิ่งเดินอะไรพร่ำเพรื่อนะครับ
แม่แต่เมื่อกี้หน้าเหมือนไม่รู้จริงอะ หน้าเหมือนไม่รู้จริงอะ
แปลปืนกัน
ไปเอาปืนก่อนดีกว่าเออ ไอ้ยา
อ่า
เยโดอันนี้ปืนแรงแล้วเฮ้ย
กระสุนพร้อม
ได้ fire power มาแล้ว
อื
ไอ้ยา
อ๋อ
ม เอ็ม เจ็ดเก้า เนี่ย
เก็บไม้หมด
ใส่ แม่
นี่เราไปไหนต้องไปเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม
ไปไหนต่อเนี่ย อืม
เอ่อออกไปข้างนอกปะ
เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ป่ะเนี่ย
เร็วกว่าไหม
เฮลิคอปเตอร์มันไปทางไหนวะ
เอาก็
ออกไปแล้วย้อนกลับไปทางเดิมเร็วกว่าไหมเออ
ไป main hall
ไม่
main hall
main hall ขึ้นชั้นสอง
main hall ขึ้นแล้วก็ด้านขวาเออไป main hall ขึ้นแล้วก็เลี้ยวขวาไป
เอาคือแล้วอะ
อ้าวมาวินมาวิน
ยังยัง
ใกล้ตายอะไรเหี้ย
มาวินมาแวดมาวินมาแวด
บวินมาวับบวินมาวับ
ป่ายามค่ำคืน
อ๋อต้องไปชั้นหนึ่ง
เออ
เลี้ยวขวาโอเค กูมาทำเหี้ยอะไรกัน กูมันไม่ตกใช่ไหมมันมันฉลาดใช่ไหมโอ้อย่างโง่นะ
ไม่โต เนี่ยออกไปนอกออกไปนอก
เฮ้ย
เหี้ย
โอ้โห
เหี้ย
ตกใจ
เหี้ย อุ้ยระเบิดวิ่งหนีวิ่งหนี
โอ้โหเต็มดอกบอกเลยเมื่อกี้เต็มดอกไอ้สัตว์
อุ้ย เอ้ยตรงนี้ปะวะอ่ะตรงนี้ก็ได้
บอกเลยเมื่อกี้ห้ากะโหลกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กำลังอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เลยแม่งโอ้โห
ไอ้เหี้ยเหงื่อออกไอ้สัส
ไม่เกงขาเมื่อกี้ ขาตึงเลยแม่ง
ตรงไหมออกเลยขวาข้างหน้า
โอ้โห เหมือนเหมือนก้นมันยึดอะเหมือนตะคริวขึ้นก้น
ไปไหนต่อวะ
นี่ไงนี่ไงนี่
ขวาวะ
ขึ้นบันไดไป
โอ้โหไอ้สัส
โอ้โหนี่ไงไม่ปิดหน้าต่าง
เนี่ย ปิดไม้ไว้ก็จบแล้ว
เออใช่ปะคุณน่ะทิ้งหมดเลยอ่ะเข้ามาสองตัวแล้วเห็นปะ
อืมโคตรแม่น
ฆ่าให้หมดเถอะเพราะว่าตรงนี้มันต้องเดินบ่อยปะ
กระสุน
ขอบคุณครับ
ถอยถอยถอยดิฉากออกด้วยดิเฮ้ยคุณอ่ะ
นี่ไงสัตว์ยัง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 
เอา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 เฮ้
หา ย
ย
โอ้
โอ้ย
ยจุกจุก
เฮ้ย
เดินจุกจุก
ไอ้เหี้ย
ต้องเดินล่อให้มันล่วงลงไหมเอ๊ะ
อ้า
อ้าวโอ้
โอ้โ
ย
ว
เอ็งกูเทพอ่ะ
ห สุดยอด เบาได้เบาลูกเบาได้เบา
เปล่าเสียงมึงอะเปล่า
เบาได้เบา
นี่ไง
อ๋
อ่า
เออ
อ
ถอดถอดเสื้ออาบน้ำให้ดูหน่อย
บ้ากามมาเราเนี่ยแหม่ มีแล้วล่ะไม่เอาไม่อยากเดินใกล้ๆนะ
มีแล้วไป โอ้โหเหี้ย
โอ้ยนอนนอนกันเลย
หยิบหยิบกระสุนเลยนั่นน่ะ
นอนกันเรี่ยราดมากอ๋อนี่ก็โอ้ยมองไม่เห็นนะเนี่ย
นั่นน่ะ
นึกว่าข้าวหลาม
โอเค เหี้ยห้านัดแล้วเว้ย
เห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะ เดินไปใหม่ป่ะเดินนะอย่าวิ่งนะ
ไม่เห็นเหรอ
เนี่ย
เดินเดินไปใหม่สิ
เออ ก็ต้องเดินไปดูปะวะจะได้รู้ว่าตัวอะไร
เห็นไหมเห็นยัง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่เห็นนะ
โอ้โห อ้าวเดินใหม่เราอย่าเพิ่งเดินกลับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไปเดินไปเดินไป
ไม่เอาเดี๋ยวมันพุ่งมาดิทำไงอะ
เออ
เอาก็เดินไปดิ
เห็นไหมน่ะ
อะไรอะ
ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยมันเดินไปไอ้เหี้ย
ดูผิดโทษที
อะไรอะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่เป็นไร
นี่ไงมันเสื้อเนี่ย
เออ
ลุงแม่งเหี้ย
กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว
เฮ้ยคนเปลี่ยนปืนว่าเอาเหี้ยตัวเงี้ย
เออบอกนี่
กดไลค์กดไลค์
กดสี่ดิ
สี่สาม
บอกเลยสัตว์
โอ้โหเหี้ยตายอ่ะ
กู reload รอมึงเลยไอ้เหี้ย
reload แล้วมันต้องยิงใกล้ๆนะปืนเนี่ย
มันต้องยิงใกล้ๆนะ
เออ
โอ้ยตอนแรกกูไม่เห็นมึงเลยเนี่ยไอ้เหี้ย แม่ง ต้องยิงไหมเดินไปมัน
เดินเดินไปก่อนดิ
เฮียคิดว่าเดินไปเดี๋ยวมันคงมีฉากที่แบบเอ้ยมัน
เออ
auto อ่ะเฮ้ย
นั่นนะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะไอ้สัส
ยังปล่อยมันแดกไปก่อนให้มันชัวร์ก่อน อันนี้จังหวะหนังเขาบอกให้ต้องยิงแล้วล่ะ
โอ้โหยังไง
reload reload ดิ
โอ้กูนึกว่านัดเดียวตายแล้ว
อ
โอ้ยเหี้ยสองดอกไอ้สัส
ืมห้อยเลยห้อยเลยโอ้โห
โอ้ โห
สรุปไปเอ้าไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
โอ้ ย
reload นะ
ไม่ตาย
ไอ้เหี้ย แม่งไม่ตาย เฮ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยสามดอกไม่ตายวะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพอ
เฮ้ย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 ไม่ตาย
ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยไม่ตาย
ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย
เป่าดิเป่าดิ
ไม่เป่าหรอ
ไอสัตว์
เชี่ยสี่ดอกเลยเหรอเฮ้ยดูยังไม่ตายเนี่ยเห็นไหม
เปลืองกระสุน พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง
โอ้ยง่อยเลยอ่ะ
พอแล้วแหละ
โคตรเปลืองกระสุนเลยสัส
นั่นเด
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
เออเออเนี่ยไม่ใช่เฮียใบเฟิร์น โอ้ย
เฮ้ย
เฮียจับเปียกเลยกู
ทาน
ฐานเอาไว้ทำอะไรวะ
ผมเป็นคนไม่เอาถ่าน
เธอได้ไหม ที่ทนอยู่คน
โป๊ะ ตุบตุบเปาะ
แมวจัน
เปาะพอเลยเฮีย
จะเบื่อ นี่
นี่ไงเก้าสิบห้าสิบเจ็ด
เนี่ยรหัสรหัส
โอ้โห
เอ้
เซฟเนี่ย
ย
นี่ห้องห้องเก็บอาวุธน่ะ
ห้องเนี้ย
เนี่ยห้องเนี้ย
ต้องไปหายู เอส บี มาใส่
เออ
ฉลาดจริง
คืออะไรวะ
ปืน
ปืนกล
ปืนกล
โอ้โห
กลมือ
แปลว่านอนน้อยอย่างเงี้ยแบบ
ตอนนี้อยู่ไหนละ
อ๋อ
ฆ่าแม่งนะ
เออออกทางเนี้ยออกทางเนี้
เราก็แค่เราก็แค่
ยิงแม่งนะ
ยฆ่าแม่งเออเอาให้ตายสัตว์ ยิงตูดแม่ง ยิงตูดแม่ง
ได้จัดไปสัตว์
เฮ้ยยิงรูด่าง โอ้ยสะดุ้งเลยเห็นปะตายสัตว์ยังไม่ตายอีก
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
แหมทำร้ายคนคนพิการเนี่ยใช่โอ้โหดูดิ
รู้ด้วยโอ้ยเฮียไม่รู้สึกไม่รู้สึก ไม่รู้สึก
พอแล้วเฮียเปลืองกระสุน
ไอ้เฮียพอแล้ว นี่
นี่ไง
เรียบร้อย
นิ่งไหม
ไป
เฮ้
โอ้
ย
ย อีกแล้ว เป็นไงล่ะไปยิงตูดมันเนี่ย
เฮีย ไม่เช็คอ่ะคุณน่ะ
ต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมโอ้
เฮ้ยเฮีย
ย
เฮ้ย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 แท็
ตายไหมเนี่ยตายแล้ว
สเปรย์สเปร
บแท็บแท็บแท็บ
ตายแล้ว
ย์สเปรย์
แท็บแท็บแท็บสเปรย์ก่อนเลยหนึ่งดอกเย็ดเค
นี่ไงเล่นเล่นนักเล่นนักเล่นนัก
เออวิ่ง
เฮ้ยแต่เหมือนเราไม่เห็นมาประตูนี้เลยวะ หรือว่าเราไปแล้วอะ
อันนี้เป็นทางแรกที่เรามาเลยปะ เอออาจจะมีสักทางอะ เสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ยดอกจิกแล้วมียังเรามียังว่าดอกจิกยังยังไม่มี
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
โอ้ยโอ้ยนี่ไงนี่ไง
โอ้โห
โอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ โอ้ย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 วิ่งไงวิ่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 ง
วิ่ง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 
มัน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 
เนี่ยไม่เอาไม้มาแปะไว้อ่ะ
เออ
เนี่ย
มัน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 
โอ้โห
โอ้โห ยิงดักยิงดักโอ้ย danger danger แล้วอย่าวิ่งดิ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 
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เราเข้านี้ไม่ใช่
นี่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 
เอ้ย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 
เฮ้ยอะไรอะไร
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันเข้ามา เอาไปใช้ดิเฮ้ยใช้
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งถอย ดูดูนี่ดินี่นี่ดิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วมันมา
โอ
ไปไปดิไป้
แล้ว
ยเพียบเพียบเพียบ
โอ้โหเดินอยู่ได้
เดินด้วยเฮีย
นิ้วแข็งกดไม่ถูกแล
นี่ไง้ตัวจุดระเบิดได้แล้วเก็บมาเก็บมา
ว อ๋อนี่เหรอ
ดูนั่นแหละ เออเดี๋ยวตั้งเวลาป่ะ
โอ้ยสุดยอด
ถอยออกมา ถอยมาอีกถอยมาอีก
โอ้ยโอ้ย
ระเบิดนะเว้ยระเบิดนะเว้ย
ตายเนาะตายเนาะ
นึกว่าสิบนาทีไอ้เหี้ยสิบวิ
เนี่ยไปไปหลบไปหลบในลืมอ่ะ
ไม่เอาพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยยังขยับ โอ้ยเจ๊
เฮ้ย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 รีบรีบ
เฮ้ย
เหี้ย
เก็บก่อนเก็บก่อนรีบเก็บ
โอ้โหเก่ามาก
โอ้โห เนี่ยหญิง
หญิงสโน อ่ะ
อ่างู
นะ
นี่งูนี่
ใช่ปะ
ใช่
น่าจะใช่ ไอ้ยะ
ยอดเยี่ยม
เรากำลังจะออกจากที่นี่แล้วเว้ย
เฮ้ย ไปละไอ้เหี้ย
ลงล่าง นั่น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไร
ลุงอะไร
เฮ้ย
ลุงลุงอะไรลุงอะไรลุงอะไร
วิ่ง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 เข้าเข้าเข้ามาดู
โอ้ไม่จุก
ลุงอะไร
เฮ้ยเข้ามาดูไม่ได้เข้ามาดูไม่ได้
เอา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับไปไปนู้นไปนู้น
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมีตัวเหี้ยนี่มาด้วย นี่ไงเอามาลูกมันลูกติ๊กมันลูกไปแดกไอ้สัตว์
ลูก ลูกอะไรนะ
ไอ้เหี้ยลูกวิ่ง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 
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
แม่ลูกระเบิด
นี่
ออกเลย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 
ไปแดกไอ้สัตว์
ลูกไปไปไป
ไอ้เหี้ยออกมาได้เข้าไอ้เหี้ยโอ
โอ้ยเหี้ย
้ ย
ไปนี่เหรออะไรอ่ะเดี๋ยวมันเข้ามา
ไม่นะไอ้เหี้ยน่ะมีตัวเดียวไอ้เหี้ยน่ะมันมีอีกเหรอวะเนี่ย
นี่ไง
ลืมอยู่มีประตู
ได้ออกข้างนอกแล้วครับ
กูออกข้างนอกหน่อย ตื่นเต้นนะ
ใส่ไปดิไอ้เหี้ย
อ่า
อะโถ
ไป
Find a way out รีบเดินห้ามไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่ายิงอย่ายิง
เดิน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 
อย่าโยนอย่าโยนอย่าโยนไปดิไปดิ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
แม่ง